สมัญญาภิธาน ครั้งที่แล้วเรายังจำได้ไหมว่า พยัญชนะวรรคมีกี่ตัวอะไรบ้าง
นะคะ
พยัญชนะวรรคมีกี่ตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวก่อน ไล่ไปก่อนอะไรคือสระในภาษาบาลีมีกี่ตัวนะ
8ค่ะ
8ได้แก่
อา อา อี อี อู อู
แล้วก็
แล้วก็โอ โอป่ะคะ
อูอูแล้วก็
อู อู
A O เนาะ A กับ O เนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวจะออกสระเสียงยาวก็ต่อเมื่อ จะออกสระเป็นสระเสียงสั้นก็ต่อเมื่อมีสังโยค สังโยคคือมีตัวสะกดอย่างเช่นเมตตาเนี่ยคนไทยออกเมตตาแบบนี้เนาะแต่บาลีจะออกเมตตา เมตตานะหรือโสถีก็จะกลายเป็นสัตถิ ใช่ไหมสัตถิ โอเค
ค่ะ
ต่อมา อะไรอีก พยัญชนะมีกี่ตัวอะไรบ้าง
พยัญชนะ ชนะ
พยัญชนะก็คือนิสิตเนาะ ตัวที่ไปนิสัยไปอาศัยเสียงสระ พยัญชนะได้แก่อะไรบ้าง
เดี๋ยวนะคะ พยัญชนะ เดี๋ยวนะ สี่สี่สี่เอ๊ะไม่ใช่สี่ เท่าไหร่นะคะดูครับ40ไม่ถึง
33 33ใช่33ตัวเท่านั้นนะพยัญชนะมี 33ตัวนะไม่ใช่ภาษาไทย44โอเค33นะเป็นนิสิตเป็นตัวที่อาศัยสระถึงจะออกเสียงได้ถ้ามันอยู่เฉยๆเนี่ยเขาเรียกว่ามูคะพยัญชนะก็คือมันไม่สามารถออกเสียงได้เนาะ
เป็นภาษาไทย
โดยพยัญชนะวรรคเราก็จะอาจจะจำว่ามันคือ5คูณ5มันก็ได้เท่าไหร่25แล้วก็มีเศษวรรคอีก8เนาะเศษวรรคอีก8โอเค โดย พยัญชนะวรรคก็จะมี5วรรคได้แก่วรรคกะจะกะ ทะตะแล้วก็ตะแล้วก็ทะแล้วก็ปะ โดยวรรคกะเกิดบริเวณไหน เกิดบริเวณ
คอคอ
คอเรียกว่า
คอ
กันทชะโอเคไหมเกิดบริเวณคอเรียกว่ากันทชะ เนี่ยแล้วก็ จอจานเนี่ยวักจะเกิดบริเวณไหนจะ
ชะ ชะ ฟัน ชะ
ยังไม่ถึงจะยังไม่ถึงฟันดิ
คอก็คอเหมือนก็
แน่นอนมันลมมันผ่านคอแต่มันเสียงมันไปสุดที่ไหนลมมันไปหยุดที่ไหน
ตา
จะ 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 จะ
เพดาน
จะ เพดานเรียกว่าตาลุชะโอเคไหมตาลุชะต่อมา ทีนี้ วรรคเนี้ย มันจะเป็นวรรคที่ไม่มีในภาษาไทยนะแล้วก็เป็นเสียงที่เก๋ไก๋เขาถือว่าเป็นเสียงที่เป็น silence ก็คือเป็นเสียงที่โดดเด่น ของคนแถบอินเดียทั้งตอนใต้และตอนบนเลยนะก็คือวรรคนี้ภาษา แบบ ภาษาศาสตร์จะเรียกว่า retroflex นะ retroflex อันนี้เขาเรียกว่าเป็นฟีเจอร์หลัก ของคนแถบอินเดียใต้ไม่ใช่เอเชียใต้นะเอเชียคืออินเดียมันจะเรียกว่าภูมิภาคเอเชียใต้นะโอเค ก็จะเป็นพวกตะทะดะดะนะนะตะทะดะดะนะโดยภาษาบาลีเรียกว่ามุทชะมุทชะมุดมันก็คือมุดเข้าไปอยู่ใน บริเวณอะไรเพดานอ่อนโอเคไหมเพดานอ่อนมุทชะ นะมุทชะตะมา เหมือนเสียงน้ำหมากนะตะทะดะดะนะ นะตะมาวรรคต่อไปตะทะดะดะนะตอนนี้เป็นพยัญชนะวรรค อะไร ตะทะดะดะนะ
ฟัน
ฟันถูกต้องนะเป็น dental dentist พวกเนี้ยภาษาบาลีก็เรียกว่าดันตะ ใช่ไหมดันตะ dental dentist ดันตะชะ ต่อมา วรรคสุดท้ายคือบริเวณ ริมฝีปากใช่ไหมอตชะอตชะเห็นไหมออกเสียงอตชะมันจะเป็นปะผะบะบะมะโอเคปะผะบะบะมะ โอเคโดยแถวที่หนึ่งเวลาเราดูนะแถวที่หนึ่งคือเลือกนับลงมาจะเป็นเสียงแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองเป็นเสียงไม่ก้อง โอเคไหม แถวที่หนึ่งกับแถวที่สองเป็นเสียงไม่ก้อง ส่วนแถว3 4 5เป็นเสียงก้องทั้งหมด โอเคไหมเป็นเสียงก้องก้องเรียกว่าโคสะไม่ก้องเรียกว่าอโคสะ เนี่ย ทีนี้ แถวที่ ส่วนที่เป็นเศษวรรค ก็จะมีตัวเดียวที่ไม่ก้องก็คือเสียง สอเสือเสียงเส เนี่ยนอกนั้นก้องหมดเลยฮะ ยะเรเลเลวะเป็นเสียงก้องหมดเลยเนี่ยบางคนก็ อะไร อาจจะจำอย่างนี้ว่า อะไร หอย
อุ๊ย
หอยรอลิงละวะอะไรมันนะ หอยรอลาลิงละวะ รอลิงละวะ ประมาณนั้นแหละนะแล้วจะจำ หอยรอลิงละวะ เนี่ย โอเค ต่อมา ห้องนี้ จะเป็น เศษวรรคเนาะเศษวรรคแต่มันก็มีฐานของมันอยู่เหมือนกันนะแล้วก็เขาก็นับอีกพยัญชนะอีกตัวนึงคือนิกหิต นะนิกหิตก็เขาจะเรียกว่าโคสาโคสวิมุตติก็คือตัวที่ อยู่ตามเสียงทั้งเสียงก้องและเสียงไม่ก้องนะมันเป็นเสียงอย่างเงี้ยนะจะใช้นาสิกนั่นแหละ โอเค เสียงหอหีบเนี่ยบางทีเขาเรียกว่า หอหีบมันจะเป็นเสียงแบบมหาปราณะมหาปราณะคือใช้ลม อย่างเงี้ยเยอะนะมหาปราณโดย บางทีเรียกว่าอุรชะอุรชะคือเสียงเกิดบริเวณอก นะเกิดที่อก <laughs> อย่างเงี้ยนะโอเค บางตัวก็มีฐานสองฐานนะสองฐานได้ด้วย โอเคแต่ไม่ละเอียดขนาดนั้นข้อสอบไม่ละเอียดขนาดนั้น ต่อไป อันนี้ก็น่าจะได้เนาะพวกเศษวะพวกอะไรทั้งหลายแหละ มา แล้วเขาก็จะเรียกพวกวันนะอันนี้ก็ น่าจะได้หมดแล้วมั้งทีฆะสระรัสสระเนาะได้ไหม ได้ไหมจำได้ไหม
อืมไม่ได้ค่ะ
ทีฆะคือสระเสียง ยาวรัสสะคือสระเสียงสั้นโอเค นะพวกนี้ กันทะคือขานคอตาลุเพดานมุทาปุ่มเหงือกทันตะฟัน โอทะริมฝีปากนาสิกาคือจมูก นะก็อันไหนเกิดตรงไหนบ้าง นะ โอเคแล้วก็สังยุตตสระคือสระผสมก็จะได้แก่ A และ O ตรงเนี้ยนะอันนี้ไปดูเองแล้วกัน นะคะ มาดูต่อมาทีนี้เรามาดูชีตที่ครูให้ครั้งที่แล้ว มันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นข้อสอบหลังเรียน ได้ไหม เห็นไหม
ข้อสอบหลังเรียนที่ครั้งที่แล้วใช่ไหมอ๋อเห็นแล้วค่ะ
ใช่ เห็นเนาะ โอเค เดี๋ยวขอเวลาให้เราตั้งใจทำเองนะ5ข้อทีละ5ข้อเนาะ มันมีกี่ข้อนะ
มี15ค่ะ
15ใช่ไหมก็ทีละ5ข้อ5ข้อ5นาทีได้อยู่เนาะ ได้ไหม ได้
ได้ค่ะ
จริงๆให้3นาทีก็พอทำเสร็จแน่นอน โอเคให้3นาทีนะจ๊ะ โอเค อันนี้คือทวนของเก่า เลย3นาที ขอเวลาสัก3นาที ไม่รู้จบ ถ้าเสร็จก่อนก็บอกนะจ๊ะ ครูไม่ได้อธิบายชิวคะเมื่อกี้แต่พอจะเดาได้อยู่เนาะอยู่หรอกเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวไม่ถึงพอ นี่ไปเข้าห้องน้ำอีกแล้วแบบนี้ ถ้าเสร็จก่อนก็ทำต่อไปได้เลย
ปู นา ปู ทอ ปะ ปิ ยา สุ ไฟ ฟัน ปู หนึ่ง สอง สาม ที่ปิด ข้อ
เสร็จแล้วบอกนะ
ห้าข้อแรกเสร็จแล้ว
โอเคจ้ะ มาดูเลย ครับ Sorry cancel โอเค go share อันนี้ record อยู่เนาะ โอเคมาดู ข้อหนึ่ง อ่านโจทย์สักนิดนึงสระและพยัญชนะเมื่อกี้ที่ถามมีเท่าไหร่จำได้ไหม
33กับ8
Yes ถูกต้องสระ8ตัวแล้วก็พยัญชนะ33ตัวถูกต้องจ้าโอเค ต่อมา ข้อใดประกอบด้วยทีฆสระทุกพยางค์ทีฆก็คือสระเสียง ยาวใช่ไหม สุขโตนี่สระเสียงสั้นสั้นยาวถูกไหมสุมุนิ สั้นสั้นสั้นหมดเลยต่อมานายโก ยาวสั้นยาวใช่ไหมมเหสีสั้นยาวยาวนะพระควาเป็นสั้นสั้นยาวอรหา สั้นสั้นยาวก็เลยตอบ
สี่
ข้อสี่ เมธาวี ภูปาโลโอเคถูกต้อง ข้อสี่ อยากรู้ความหมายไหมแต่ละอัน
ยากค่ะ
สุขโตแปลว่าสุแปลว่าดีเนาะคโตก็คือไปแล้วผู้ไปแล้วด้วยดี สุมุนิก็คือเป็นมุนี มุนีที่อะไรที่เลิศที่ดีสุมุนี ต่อมานายโก นายกนั่นเองคือผู้นำตอนนี้แปลว่าผู้นำที่เป็นผู้ชายถ้าผู้หญิงจะเป็นนายิกานายิกา มเหสีก็มหาอิสีเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ พระควาแปลตรงๆมันแปลว่าผู้มีพระภาค นะผู้มีพระภาคภาคที่ว่าก็คือแบ่งภาคมาจากพระเจ้าอ่ะ ก็เลยกลายเป็นผู้เจริญนะคำนี้อรหาก็คือเป็นผู้ที่ไม่มีกิเลสแล้วนะเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐผู้เหมาะสม นะเมธาเมธาเมธาหรือเวทะ ก็จะแปลว่าความรู้เมธาวีผู้มีความรู้ ภู ปาโลภูก็คือแผ่นดินปาโลปาละก็คือแผ่น ผู้รักษาภูบาลจึงแปลว่าผู้รักษาแผ่นดิน เนี่ยโอเค อ่ะต่อไปข้อ3ข้อใดรัศสระทุกพยางค์ ตอบอะไร
ข้อ3
ข้อ3อันนี้ อย่างที่เราบอกว่า ถ้าเป็นอะไรนะ ถ้าเป็น A กับ O ใช่ไหม มีตัวสะกดหรือมีพยัญชนะสังโยคจะออกเสียงเป็นสระเสียงสั้นถูกต้องดีมากเพราะว่าวินยูเนี่ยวินสั้นจริงแต่ยูไม่สั้นโอเคอภิญญา วินสั้นอภิญญาอภิญญาสั้นแต่ยาไม่สั้น วิชุวิชุก็คือคำเดียวกับคำว่าวิทยุนะแปลว่าสายฟ้าวิชายาวถูกไหมแปลว่าความรู้ นะ เสยะเนี่ยอันนี้เป็นสั้นทั้งคู่เฮทะเฮทะก็คือเบื้องล่างนะเบื้องล่างเสยะเสยโยแปลว่าดีกว่าประเสริฐกว่า better นะทาราอันนี้ยาวเนาะใช่ไหมแปลว่าแม่น้ำสายธารเถรีก็คือ พระเถระที่เป็นผู้หญิง นะโอเค ต่อไป ดังนั้นถูกต้องเป๊ะอยู่นะดูข้อนี้อ่ะ ทำไมตอบถูกอ่ะข้อนี้
เพราะว่าหนูออกเสียงนะเพราะว่า ยูอย่างเงี้ยมันก็ยาวแล้วอะค่ะ ชูอย่างเงี้ยมันก็ยาวแล้ว
ยา
ยิ่งทานี่ยาวเลยค่ะ
ยา วิชาทาราเถรีใช่ไหมแต่เซโยเฮทะอันนี้มันมีหลักของมันว่าเฮ้ยถ้ามีตัวสะกดเนี่ยนะพวกเนี้ย จะกลายเป็นเสียงสั้นโอเค บางคนก็ออกเสยโยก็จะผิดเนี่ยเหตุทะก็ผิดถูกไหม ต่อมา ตัวสะกดและตัวตามข้อใดเป็นพยัญชนะสิทธิละสิทธินก็คือเสียงเบาใช่ไหมไม่มีลมนั่นเองอโคสะก็คือไม่ก้อง เสียงเบาไม่ก้องคำไหน เบาไม่ก้องอยู่วักอยู่แถวไหน เบาไม่ก้อง
แถวสองแถวแรกอะ
สองแถวแรกแต่ตัวที่สองอ่ะไม่สามารถเป็นตัวสะกดได้ เนาะ พยัญชนะสิทธิละอโคสะ
หนูตอบสี่อะ
ตอบ yes ถูกต้องสัจจะนะสัจจะนะเป็นพยัญชนะ พยัญชนะวรรคเนาะจริงๆเขาต้องกำหนดว่าเป็นพยัญชนะวรรคถ้าแบบนี้สอเสือ ก็ได้อันนี้ก็คือไม่ก้องเหมือนกัน แต่มันไม่สิทธินนะไม่ใช่เป็นพยัญชนะสิทธิน ส่วนบอตัวพอพานนี่ให้จำไว้ว่ามันคือเสียงเบ เบนี่เป็นเสียงก้อง ส่วนชอช้างก็เป็นเสียงเช ซึ่งมันก็เสียงก้องเป็นแถวที่สามถูกไหมตัวเนี้ยเป็นแถวที่สามทั้งคู่เลยก็ไม่ถูก โอเคดีมากเย่ข้อห้าปาโปปิปัสสตีภัทระ ปาโปปิปัสสตีภัทระก็คือ โอ้ท่านเห็นแน่ท่านผู้เลิศ ย่อมเห็นซึ่งคนบาปแม้คนบาป เห็นได้ซึ่งคนบาปอ่ะเสียงปะปะปะทั้งหลายเกิดจากฐานไหน
ริมฝีปาก
ทันเลยนะ
หนูตอบหนูตอบสี่
ริมฝีปาก C ถูกต้องเป็นอชชะนะริมฝีปากถูกต้องเย่ ต่อไป6 ถึง 10ทำยังทำได้ยัง
ทำไปสองข้อเองค่ะ
โอเคอ่ะทำต่อให้เวลา2 นาที โอเค that's it.
อืม